สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของสัตว์ป่ากันนะคะพอเราเกิดมาตอนแรกเนี่ย รู้สึกว่าเรามาเกิดที่ป่าไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็คุ้นๆเหมือนกับว่าจะเป็นป่าแบมบูนะคะ เพราะว่ามันมีใบไผ่กับไม้ไผ่ให้เราด้วยนะ แล้วก็มีไม้ jungle ด้วยแหละ แต่ว่านกนะสิหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลย อย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยมันชื่อเจ้านกทูแคนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวรีบตัดไม้กันดีกว่าเดี๋ยวมันจะค่ำมืดก่อนนะ
โอ้โหอ้อมพี่เคนว่านะเราต้องเปลี่ยนชื่อซีรีส์แล้วล่ะ
อ้าวเราเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรหรอ
ซีรีส์เอาชีวิตไม่รอดนะสิดูสิสัตว์ป่าเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆนะพี่เคนเดี๋ยวแปรรูปไม้ก่อนอืมตอนนี้เดี๋ยวเราทำกล่องครับกันก่อนนะ พี่เคนไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้เราเจอแต่พวกนกนะ พวกนกมันไม่ดุนะ แล้วพวกนกมันก็ยังไม่ได้จิกเราด้วยอ่ะ
นี่นี่ตอนนี้พี่เคนได้ seed มาเต็มเลยเดี๋ยวจับนกทูแคนกลับบ้านดีกว่าดูสิน่ารักจุง
เขาว่าจะลองจับนกแก้วกับนกทูแคนนะ เพราะว่าหน้าตามันไม่เหมือนใน Minecraft ปกติที่เราเคยเล่นนะนะ เพราะว่านี้มันจะเป็นแพ็กใหม่อะเนาะ เมื่อกี้เขาเห็นฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันมีอีกไบโอมด้วยนะ
จริงนี่
เดี๋ยวเราต้องข้ามไปดูนะ มันอยู่อีกฝั่งนึงเราต้องข้ามน้ำไปอะเนาะ อันนี้เดี๋ยวทำอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นของเราก่อนละกัน พี่เคนเขาว่าเดี๋ยวพี่เคนเก็บ seed เสร็จพี่เคนต้องเก็บไม้ไผ่ไปเพิ่มด้วยนะ
นายเลยมามาดูพี่เคนจับนกทูแคนกันดีกว่ามาเลยมากินซีเยอะๆนะเด็กดีเด็กด
เอาน้องบินหีนี
เอาไปซะแล้วเดี๋ยวเพิ่งไปดิโอ้ดื้อจุงเบยอ่ะดื้อเหมือนอ้อมเลย
น้องบอกว่าอย่ามาจับนะ อย่ามาจับแต่ต้องตัวเขานะ
ไม่เอาอยากได้อ่ะ ตัวนี้อยากได้อ่ะมานี่ก่อนเร็วอุ้ยรักแล้วว้าวไหนดูดิขี่ไหลได้ปะ
แล้วน้องก่อไหลได้ปะ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
อุ้ยน้องก่อไหลได้
อุ้ยขี่ไหลได้ด้วยอ่ะเด็เฮ้ย
พอน้องขี่ไหลเสร็จพี่เคนก็จะมีกระเป๋าอยู่ข้างหลังเลยนะ
มีอะไรข้างหลังด้วยอ่ะ ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะสวยจุง
กลายเป็นนักสำรวจป่าเลยนะ แต่ว่าถ้าลงจากไหลแล้วก็เออไม่มีกระเป๋ากระเป๋าหาย
อ้าวแปลว่ามันเก็บของไม่ได้ดิสวยๆเฉยๆนะ
ใช่มันเป็นแค่ skin เฉยๆถ้านกเกาะอะไรประมาณเนี้ยเอ้ยถ้างั้นก็ต้องจับนกแก้วบ้างแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บหินกันก่อนเนาะ เราจะได้เปลี่ยนอุปกรณ์ของเราอ่ะให้กลายเป็นอุปกรณ์หินกันต่อนะ แล้วก็จะต้องทำเตาเผาด้วยแหละ วันนี้เรากะว่าจะกินเนื้อสัตว์ป่านะ จะไม่กินเนื้อพวกสัตว์ปศุสัตว์กันแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเวลาตอกหินแป๊บโอเคตอนนี้ได้หินพอแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งคานูนเนาะ รู้สึกว่าไบโอมแต่ละไบโอมเนี่ยมันจะอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวตอนนี้เอาไม้ไผ่มาแปรรูปเป็น stick ก่อนละกัน
นี่นี่อ้าวพี่เคนมีซื้อให้เต็มเบย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เคนเขาเปลี่ยน pickaxe ก่อน แล้วก็ขวานให้กลายเป็นพวกหินทั้งหมดก่อนนะ
เมื่อกี้พี่เคนเห็นตัวอะไรฝั่งนู้นก็ไม่รู้ว่าตัวเบลอเลยอ่ะ
อ๋อ งี้ต้องตามไปดู
เฮ้ยหลอนหลอนอยู่นะเนี่ย
แต่ก่อนอื่นเราต้องมีอุปกรณ์พวกอุปกรณ์หินทั้งหมดแล้วนะ เอ้ย นี่พี่เคนเขาเอาของมาให้อะ
ว้าวขอบคุณนะมายื่นหมูยื่นแมวอาซิดไป
ไหนดิ นกแก้วมันหายไปไหนแล้วอ่ะ อยู่แถวนี้ป่ะ นั่นไงนกแก้ว
นู่นนู่นทางนู้นทางนู้น
เอ้ย หน้าตามันเปลี่ยนไปนะ มันดูอ้วนๆนะ <laughs> ดูน้องจำมั่มขึ้นนะมาแล้ว สนใจซีหรือเปล่า เฮ้ย มันก็กินอยู่นะ แต่ว่ามันเหมือนมันอยากจะบินหนีไงไม่รู้อ่ะ
มันบอกไม่อยากอยู่กับอ้อมอ่ะ
อ่ะกินเข้าไปเยอะๆนะนี่นี่ไงจับติดละนี่นี่ไงน้องเกาะไหล่เขาได้ด้วย
อุ้ยมีกระเป๋าด้วย <laughs> มีถุงนอนด้วยนะ
นี่น่ารักดีอ่ะแต่ว่าพอมันลงจากไหล่ปั๊บกระเป๋าก็หายไปเลยอ่ะ
เสียดายนะน่าติดตัวตลอดไปนะเท่เลยไปเร็วไปเด็กๆไปขึ้นเรือกันดีกว่าว่าแต่นั่นเรือใครล่ะน่ะ
เฮ้ยมันมีเรือให้พายด้วยนะดูดิเอ้ยน่ารักมากเลยพี่เคนขึ้นได้เปล่าเฮ้ยขึ้นได้สองคน
มีหลังคาด้วยนะ
นี่เราข้ามไปฝั่งคันนู้นกันดีกว่า
กันแดดกันแดด
รู้สึกว่าเรือจะขับไม่ได้นะคะแต่ว่ามันจะมีสปอนตามพวกแม่น้ำแล้วก็ตามทะเลนะอุ๊ยแต่ว่าที่แน่เราเห็นตัวต่อไปแล้วแหละ
ไหนตัวอะไรอ่ะ
สัตว์ป่าตัวต่อไปที่เราเจอคือน่าจะเป็นพวกกวางเลียงผานะ
ว้าวสวยจังเลยอ้าวเฮ้ย
อุ้ยน้องขอหน่อยอยากได้เนื้อน้องกินอุ้ยมัน
ต้องเพชรฆาตกันนะ
drop เขาพี่เคมัน drop เขากับเนื้อกวาง
ว้าวมีของกินแล้วเราไม่อดตายแล้วน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวเราจะหากินตามป่านี่แหละแต่เอิมเนื้อยีราฟมันไม่น่าจะอร่อยนะ
เฮ้ย คุณยีราฟ ดูดิตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ยีราฟมันน่าจะ drop เป็นขนมาให้เรานะเอาไปทำชุดเกราะได้แต่ว่าเราไม่ฆ่ายีราฟดีกว่าสงสารน้องอะเนาะ
สงสารน้องเอาไปหาอย่างอื่นกินดีกว่าอุ้ยอ้อมดูฝั่งนู้นดิช้างนี่นะ
ทำไมมันมีรถ เอ ที วี ให้ขับด้วยอ่ะ
ว้าวอย่างเท่เลย
นี่ตัวอะไรเนี่ยมันไม่ใช่หนูใช่ป่ะตัวตุ่นปะเนี่ย
เอาเหรอไม่ใช่หนูเหรอ
ทำไมมันเดินช้าช้าอุ้ยช้าง
นู่นไงน้องช้างตัวเบ้อเร่อเลย
เราต้องการงาช้าง
อ่ะจริงดิ
ใช่พี่เคน
อาจัดการเลยงั้น <laughs> เฮ้ยนี่เลยโอ้โห
ระวังช้างยกช้างขวิดนะ แล้วก็เราสามารถเอางาของช้างที่มัน drop เนี่ยเอาไป craft เป็นพวกอาวุธได้นะอุ้ยมีน้องลิงด้วยเหรอแต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้วอ่ะไม่รู้บ้านใครอ่ะขอเข้าไปนอนก่อนละกันนะอุ้ยพี่เคมีเตียงให้ตั้งสามเตียงน่ะพอดีเลย
ว้าว
เขาขอนอนก่อนนะ
นอนแปร
บ้านใครก็ไม่รู้ขอนอนก่อนละกัน
ป่ะ ยึดแล้ว
ไม่เห็นมีชาวบ้านสักคนเลยอ่ะ
น่าดิเอ๊ะหรือว่าเขาโดนสิงโตกินไปหมดแล้วอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรากลายเป็นนักสำรวจป่าไปแล้วนะเราจะคงจะต้องกลายเป็นคนป่าพี่เคนเราจะกลายเป็นคนป่าแล้วนะเราต้องเอาชีวิตรอดในป่าลึกแทนนะ
แล้วเราจะเป็นรายต่อไปไหมอ่ะอ้อม อุกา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 
เรายังไม่ขนาดนั้นเรายังไม่มีชนเผ่า
อ้าวเหรอ <laughs> ยังไม่นุ่งผ้าเตี่ยวนะ
เราต้องหาชนเผ่ากันตอนนี้ยังไม่เจอชนเผ่าอย่างว่าเลยนะ
เฮ้ยนั่นมันรถ
เว้ยมันมีรถให้ขับด้วยเหรอ
ว้าว
อุ้ยพี่เคนหมูป่า
อุ้ยหมูอยู่ในป่าก็เลยเป็นหมูป่า
เอ้ยมัน drop เขี้ยวด้วยแหละอ๋อนี่ไงมันเป็นแบบคล้ายๆกับแบบว่าถ้าเป็นพวกสัตว์ที่มีงาหรือมีเขี้ยวมันก็จะ drop เหมือนกันนะเนาะ
นี่ตัวอะไรอ่ะด้วงเหรอ
ใช่มันคือด้วงป่า
โอ้ยเจ้าด้วงตัวน้อย
มันไม่ drop อ่ะพี่เคนมัน drop แต่เวลอะนะ
ไปขับรถกันดีกว่า
เฮ้ยลองขับเล่นๆดีรถใครก็ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นมาเลยน้องสาวเดี๋ยวแพ่จะไปส่งเองนะจ๊ะ
อ๋อนั่งข้างหลังไม่ได้เสียดายจุง
ไปไหนดีจ๊ะเป็นเมเจอร์เปล่า
ไปท่าเท้านี่ละลูกแพร
อ้าวเหรอ
ไปตลาดข้างบ้านนี่แหละลูกแพร
<laughs> เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
แล้วพี่เคนลองไปดูก่อนดิเฮ้ย
นู่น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 เสือดาวเหรอ
นั่นน่ะเสือดาว
ว้าวอย่างสวยเลย
เฮ้ยมันจะเปิดก่อนหรือเปล่าวะหรือเราจะไปเปิดมันก่อนดีอ่ะ
แต่มันเป็นสัตว์กินเนื้อนะอ้อมมันจะปลอดภัยไหม
เฮ้ยเราต้องล่าเสือพี่เคนเราต้องเอาขนมันมาทำชุดเกราะ
ไม่ดีมั้ง
พี่เคนเก็บขนมปังแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาครับขนมปังก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าถ้าจะรอเนื้อสดเอามาเผาแล้วก็น่าจะนานอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เรามีเสืออยู่ข้างๆใช่ไหมมันอาจจะจับเราเป็นอาหารแทนก็ได้นะ
จริงนี่
อืมเสือมันเป็นนักล่าใช่ไหมมันกินเนื้อมันก็กินคนได้เหมือนกันนะ
พี่เคนยังไม่อยากเป็นอาหารข้ามมา
ถ้าอย่างนี้เราต้องเปิดกันโอ้เสือกัดเสือกัด <laughs> อุ้ยนี่ไงเสือมัน drop ขนจริงๆด้วยล่ะ
ว้าว
drop ขนกันเนื้อนะอุ้ยมีนกกระจอกเทศด้วยเหรอแต่ทำไมมันตัวเล็กจังเลยอ่ะก็ตัวเล็กเกินไปนะเนี่ยนกกระจอกเทศอะปกติตัวนกกระจอกเทศมันต้องตัวใหญ่กว่านี้ดิหรือว่ามันเป็นลูกนกกระจอกเทศกันแน่นะ
น่าสิตัวนี้เองเนาะ
แถวนี้หมูป่าเยอะ
แล้วมีไข่นกกระจอกเทศให้กินไหมล่ะเนี่ย
เราจะได้กินเนื้อหมูป่าแล้ว <laughs> เฮ้ยน้องลิงล่ะแล้วน้องลิง drop อะไรหรอเฮ้ยลิงกัดอ๋อลิง drop ขน
ลิงจักจัก
อ๋อรักจริงจิ๊กไก่ <laughs> ไปเถอะพี่เคนเราสามารถเอาขนไป craft เป็นชุดเกราะได้ใช่ไหม
เราเมาป่านะตลบบริโภคนะ
แต่ว่า เราจะเอาเขี้ยวของสัตว์เนี่ยมา craft เป็นอาวุธดีกว่าเนาะอันนี้ลักษณะคล้ายๆกับเป็นพวก pickaxe เลยเนาะลองอีกหน่อยดิอันนี้ล่ะอ๋อมันเป็นมีดสั้นต้องลองฟันดูนะว่ามันมีเอฟเฟกต์หรือว่ามี buff อะไรอะเนาะ
โอ้โหนี่มันอาวุธของคนป่านี่นะ
ใช่แล้วก็เป็นหอกหอกที่ทำจากเขี้ยวของสัตว์หรือว่างาของสัตว์อะเนาะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
นี่เราก็มีแบบดาบแบบยาวด้วยนะนี่ทำจากแบบพวกเขี้ยวของสัตว์โอ้โหพี่เคนมาลองฟันดูดิ
ไหนลองนี่ลองดิโอ้โหอย่างเท่เลยของอ้อมอะไรขวานะ
ว้า <laughs> มีทั้งขวานทั้งมีดทั้งดาบทั้งหอกนั่นแหละ
โอ้โหอุ้ย โอ้โห แรงน่าดูเลยแถมติดสโลว์ด้วยนะ
อ๋อฟันแล้วติด slow ใช่ใช่
ว้าวเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวต้องลองหาสัตว์แบบอื่นมาเนาะว่าแบบถ้าเรามาทำเป็นอาวุธแล้วอ่ะ craft ออกมาแล้วอ่ะแล้วมันจะแบบว่ามีเอฟเฟกต์อย่างอื่นอีกหรือเปล่าโอเคตอนนี้เราแบ่งอาวุธกันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่กำลังฟันพอดีโอ้อืม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โหติด slow
แซ่บเลยไหมล่ะ
อ๋อโอ้มึนตึบเลย
<laughs> นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะ
ว้า โอ้พอแล้วพี่เคนมันจะตายนะ
เจอมีดสั้นเป็นไงล่ะแรงเปล่าแรงเปล่า
เฮ้ยแรงแรงแรงอยู่แรงอยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวตอนนี้เราเอาเนื้อสัตว์ป่าเนี่ยเอามาเผากินกันดีกว่าเนาะ
เฮ้ย ตัวอะไรฝั่งนู้นน่ะ
อะไรอ่ะเขาเห็น creeper อยู่ข้างหลังพี่เคนอ่ะตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาอะ creeper น่ากลัว
เฮ้ย creeper มันก็เกิดในที่มืดเห็นป่าใต้ถุนบ้านนะมันมืดอ่ะ
เฮ้ยเอาช่วยพี่เคนด้วยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเต็มเลย
ไหนอ่ะคือตัวอะไรอ่ะเสือเหรอ
โอ้ นึกว่าสัตว์ป่าเลยมันโครงกระดูก skeleton เลยดิโอ้โอ้โอ้ย
อ๋อไอ้เจ้า skeleton ใช่เปล่านี่นะนี่นะ
โอ้โห
นี่นะนี่นะ
ตีแรงเหลือเกิน
สองทีมันตายเลยพี่เคน
จริงนี่โอ้ยสุดยอด
อ๋องาของช้างกับเขี้ยวของพวกหมูป่านี้ใช้ได้ประโยชน์จริงๆนะเนี่ย
อาวุธเขาแรงดีจังเลยเนาะ
ก็แรงใช้ได้แถมยังติด slow ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูแถวๆชายหาดกันดีมากเอ้ยพี่เคนควายไบซันเหรอ
ว้าวโหอ้อมมาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เผื่อมันจะ drop ขนให้เรานะ
มีเขาด้วย
ไอ้มันขวิดมันขวิดเอ้ยมัน drop เออแต่ว่าเป็นเหมือนหนังวัวปกติอะเนาะกับเขาของมันนะกวางนี่ก็ drop เนื้อเอาไปหน่อยละกันเราว่าไปดูฝั่งคานู้นดีกว่าพี่เคนเขาอยากไปดูริมริมชายทะเลอะนะถือว่ามันจะมีของอย่างอื่นให้เราเก็บอะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องขึ้นภูเขาก่อนนะเฮ้ยนี่นกอะไรอะ
โอ้ยเจ้าตัวน้อย
เหมือนนกนางแอ่นเลยอะ
น่ารักเชียว
เนาะหรือว่าเป็นนกกระเหว่า
ตัวเล็กน่าดูเลยตาแดงเลยดูดิ
หรือว่ามันจะเป็นนกกางเขนน่ะ
อะไรก็ไม่รู้ปล่อยน้องไว้อย่างนี้แหละ
ใช่เพราะว่าน้องตัวเล็กน้องแบบคงจับยากอะนะถึงจับไปน้องก็ตัวเล็กมองไม่ค่อยเห็นอะเอานกตัวใหญ่ๆก่อนละกันเราขึ้นมาดูบนแถวๆบริเวณภูเขากันก่อนเนาะเผื่อว่าจะมีสัตว์บนภูเขาเฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่งงู
เฮ้ยงูอนาคอนดา
งูมีพิษโอ้โหงูมันฉกเขา
ตัวเบ้อเร่อเลย
เขาติดพิษแต่ว่าเราได้เขี้ยวของงูมาเขี้ยวของงูเนี่ยน่าจะไปคราฟเป็นพวกอาวุธได้ด้วยนะเอ่อเจ้านกน้อยเจ้านกน้อยนี่ไม่ช่วยจิกเลยนะ
หนูน่ารักอย่างเดียว
น่ารักอย่างเดียวไว้เกาะอะไรอย่างเดียวเฮ้ยแมงมุมอันนี้เจ้าประจำเจอกันบ่อยแล้ว
เฮ้ยนั่นมันแรดนี่นะ
แรดแรด แรดดำ
โอ้โหตัวยังใหญ่โอ้กัดแรงกัดแรง
อ๋อ แรดดำนี่ขวิดแรงนะเนี่ยระวังนะขวิดไกลด้วยอุ้ยแต่มัน
อือหือ
drop นอมันนะนอมันเนี่ยก็มา craft เป็นอาวุธได้เหมือนกันนั่นแหละอ๋อด้วงป่าเจออีกแล้วอ่ะเขาว่าแถวนี้น่าจะมีงูอีกเปล่าแถวแถวภูเขาน่าจะมีงูนั่นแหละเขาว่านะเดี๋ยวเขาขึ้นไปดูก่อน
ระวังนะอ้อมเดี๋ยวโดนมันจิกนะ
เฮ้ยมันฉกไม่ใช่งูเฮ้ยลงมาที่น้ำบ้างดีกว่าเขาเจอแล้วพี่เคนพวกเดียวกันฮิปโปโปเตมัส <laughs> แต่มัน
เฮ้ยแล้วนั่นมันตัวอะไรนะ
drop เนื้อกับเหมือนหนังวัวแค่นั้นเองอ่ะ
อ้อมดูปลาดิปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคือปลาพยูนเกยตื้นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เหรอ
หรือมันคือปลาแบบปลาช่อนอเมซอนหรือปลาดุกอเมซอนเนี่ย
โอ้หรือปลาดุกอ่ะ
เออหน้าตาเหมือนปลาดุกอเมซอนเลยเนาะเออ
ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยน่ากินจุง
ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหลวกแพร่
เออเออไอ้เค <laughs> อ้าวนกพี่เคน
เออเขาฆ่านกพี่เคน
เดี๋ยว
โอ้จระเข้น้ำเค็ม
โอ้ยตัวใครตัวเผือกแล้วครับ
โอ้ดุมาก ฟันไม่โดนเลยจระเข้น้ำเค็ม
โอ้โอ้โอ้อย่ามาทางนี้โอ้อุ้ยอุ้ยมันกัดก้นอุ้ย
โอ้ระวังนะ ดุมากเลยจระเข้น้ำเค็มอะแต่ว่า
ทำไมมันโหดจุง
วันนี้นี่แหละเราจะล่าจระเข้กัน
จริงนี่ไหวเหรอ
เฮ้ยมัน drop มัน drop ของว้าพี่เคนเฮ้ยมัน drop ของดี
แต่มันจะ drop ของเราด้วยนะ
<laughs> เฮ้ยเขารู้แล้วทำไงอะเราต้องให้ฮิปโปโปมันสู้กับจระเข้ดี
อ่ะจริงดิมันสู้กันด้วยเหรอเฮ้ยนั่นไง
มันถูกกันแล้วที่ไหนล่ะเห็นปะล่ะเราก็คอย
มันกัดกันใหญ่แล้ว
loot ของอ่ะเราคอย loot ของอ่ะใครตายแล้วก็ไป loot ของของคนนั้น
อุ้ยฮิปโปโปโหดเหมือนกันนะดูดิกัดจระเข้ตายของเกลือนเลยอ่ะ
เขาบอกว่าฮิปโปโปเตมัสกับจระเข้มันไม่ค่อยถูกกันนะมันจะชอบกัดกันอยู่บ่อยๆนะ
เหมือนเราสองคนใช่ไหมไม่ค่อยถูกกัน
<laughs> เฮ้ยพี่เคนข้างหน้าเห็นเป้ามันกัดกันตายแล้วอ่ะ
พี่เคนเป็นรูดของกันละครับ
ของหล่อนเกลือนเลย
โอ้โหเนื้อเต็มเลยวันนี้มีเนื้อจระเข้กินแล้ว
อย่าว่าแต่เนื้อจระเข้เลยพี่เคนวันนี้เราก็มีเนื้อกวางกินกันแล้วนะ
ว้าวแซ่บเลยลูกก่อนลูกก่อน
อ๋อเนื้อเพียบเลยอ่ะ
นี่ต้องโดให้หมดเลยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนบ้างนะแต่ว่าที่แน่เนี่ยต้องมีของจระเข้ drop แน่ๆเลย
โอ้ยดูดิเขาบวกกันใหญ่เลยตรงนู้นน่ะ
เขาบอกว่าหนังของจระเข้เนี่ยสามารถเอาไป craft เป็นชุดเกราะได้นะ
อันนึกว่าไปทำกระเป๋า
อ๋อมามาพี่เคนนะนั่นมันลาคอสเดี๋ยว อันนี้คือแบบว่าเอ่มเราต้องการหนังจระเข้เนี้ยมาทำเป็นชุดเกราะของเราด้วยเนาะไหนๆก็มาแล้วอ่ะเรารอให้มันสู้กันเองแล้วเราก็โดของมันดีกว่านะ
อุ้ยดูดิมันบวกกันใหญ่เลย
นั่นไงมันสู้ฮิปโปโปไม่ค่อยได้หรอกเจ้าพวกจระเข้อะ
แล้วเราก็เป็นฝ่ายเก็บกู้นะ
คือคือมันจะต้องลุมไงถ้ามันช่วยกันลุมมันยังพอชนะใช่ปะดูดิเราได้หนังจระเข้มาละมันเป็นจระเข้น้ำเค็มนะมันเลยแบบว่าดุอะเนาะ
พี่เคนก็ได้นี่ตรงนี้เต็มเลย
อ๋อดูดิมีเขี้ยวจระเข้ด้วยนะโอ้ยแล้วเราได้หนังมันอีกต้องเก็บถึงยี่สิบสี่หนังด้วยกันเลยเนาะ
ว้าวสุดยอดโอ้ยน้องโดนลุม
ดูดิดูดิมันกัดอีกแล้วมันกัดอีกแล้ว
น้องโดนลุมแล้วอ้าวแย่แล้ว
แล้วใครจะตายช่วยน้องช่วยน้อง
เราอาจจะตาย
ช่วยน้องโอ้ช่วยน้องฮิปโปโป นั่นไงได้ของมาเพิ่มแล้วขอบใจมากนะเจ้าฮิปโปโปเตมัส <laughs> ตอนนี้เราเผาเนื้อทิ้งไว้แล้วใช่ไหมโอ้ยดูดิเดี๋ยวเผาเนื้อเพิ่มเราได้กินเนื้อจระเข้กับวันนี้นี่แหละเกิดมาไม่เคยกินเลยเนื้อจระเข้เนี่ย
เย้ ชีวิตดีดี คุณฮิปโปสู้เขา
เอ้ยไอเคไอเคโอ้ยไอเคมาแล้วโอ้โหไอไอเคมันมันจ้องแต่ฮิปโปโปเตมัสนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวโอ้ดาบก็จะพังเดี๋ยวเราใช้ดาบที่ทำจากพวกเขี้ยวสัตว์ดีกว่านะ
มันแรงกว่านะพี่เคนว่าฟันไปกี่ทีก็ตายแล้วเนี่ย
มันจะจะได้ติด slow ไงมันจะได้ช้าลงหน่อยเพราะจระเข้มันเคลื่อนไหวเร็วมากเลยอะน่ากลัวมากเลยนะจระเข้น้ำเค็มอะมันสามารถลากคนอะเข้าไปกินใต้น้ำได้เลยนะ
จริงดิ
อืมถ้ามันหมุนตัวเราต้องหมุนตัวตามมันด้วยนะไม่งั้นน่ะมันบิดเนื้อกระดูกเราหักหมดเลยแหละโอ้โหถ้าแบบอยู่ในน้ำอ่ะเราเสียเปรียบนะต้องอยู่บนบกถึงพอจะสู้มันได้บ้างอะเนาะแต่ถ้าเป็นเขาเขาจะเอานิ้วจิ้มตาจระเข้เลย
เราจะถูกกินไหม เป็นไงมั่งครบยัง โอ้เยี่ยมเลย
<laughs> เผื่อมันจะปล่อยเราบ้างนะ
จะนิ้วถึงไหมล่ะเนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเรามาคราฟของเพิ่มกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราได้พวกขนสัตว์แล้วก็หนังสัตว์นะเพิ่มมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองทำจากขนสัตว์กันดูก่อนเนาะขนสัตว์เนี่ยก็เอามาคราฟเป็นชุดเกราะได้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองคราฟดูเป็นชุดแล้วกันเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าหลังจากที่คราฟเป็นชุดเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอามารวมชุดกันอีกทีเนาะมันถึงจะใส่ได้นะโอเคได้มาแล้ว
ไหนไหนขอดูหน่อยเป็นไงมั่งอ่ะไหนให้พี่เคนเหรอโอ้โหนี่มันชุดชนเผ่าอะไรเนี่ยโอกาโอกาโอกา
โอ้โห มันมันชนเผ่ามันแบบหิมะหรือเปล่าพี่เคนอันนี้เราจะคราฟเป็นชุดเกราะที่ถึกขึ้นเนาะก็คือทำจากหนังจระเข้น้ำเค็มมานะ
โอกาโอกา น่าดิ พี่เคนเหมือนมาผิดที่ยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยนะพี่เคนเราต้องใส่ไม่เหมือนกันดีเราต้องมีความต่างกันดี
น้ำใส่อะไรอ่ะ
<laughs> นี่ชุดเกราะจระเข้ไง
จริงนี่ไหนดูดิ
ทำจากหนังจระเข้เลยนะ
อ๋อไม่ก็ไม่ก็เฮ้ยไม่ไงเนี่ยอ๋ออ๋อโอ้ยอุ้ยรุนแรงเหลือเกิน
เดี๋ยวเขาจะลองใส่ดิฮึบโอ้มันมีหัวจระเข้อยู่บนหัวเขาด้วย
<laughs> ชุดอ้อมตลก
เป็นไงล่ะพอมันถึกมันถึก
โอ้โห
อุ้ยชุดมีบัฟ
เป็นไงมั่ง
ตีแรงแล้วก็มีเกราะป้องกัน
พี่เคมี slow falling ยาฮ
อ๋อพี่เคูนมีกระโดดสูงกับ slow falling ไง
ใช่แล้ว
แต่เขาไม่กลัวหรอกนี่เขายืนเลยอ่ะยืนให้แบบยืนแทงให้มันกัดเลยอ่ะ
จริงนี่มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่มันถึกมากดูดิไม่ลดเลยแต่ว่ามันมีความหิวอะเนาะ
โอ้โหยังโหด
มันก็จะหิวหิวเลยนะ
เดี๋ยวพี่เคนต้องขอชุดนั้นบ้างแล้วนะ
ได้เลยเดี๋ยวเขามาฟาร์มนอกรอบให้เลยนะ
ว้ายังเจ๋งเลยอ่ะดูดิ
ดูดิเป็นไงล่ะไงเป็นไงจระเข้เจอกับจระเข้เป็นไง อุ้ยพี่เคนค่ายเรามีแบบชุดเกราะนี้เราก็จะ easy มากขึ้นนะ
นี่นี่มาดูพี่เคนแล้วจะไปแล้วนะกระโดดแล้วนะ
อ๋อมันมี slow falling ไง
ยักฮูไปแล้วเย้
<laughs>
สูงแค่ไหนก็ไม่เจ็บ
ล่อนได้เหมือนไก่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาเนื้อมาก่อนโหวันนี้ได้เนื้อมาเยอะเลยล่ะ
โอ้ยกินด้วยดิกินด้วยดิแบ่งด้วยแบ่งด้วยโอ้โหหอมกลุ่นจากเตาเลยนะ
เย็นนี้ขอบอกเลยว่าเราอิ่มแปร่แน่นอนก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในโลกของสัตว์ป่าไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าอยากให้ทำ อี พี สองต่อแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย